สวัสดี เราเบ๊บ เรียนอยู่ปี 2 ตอนนี้ก็อายุครบ 20 ปีแล้ว บนโลกใบนี้เมื่อทุกคนอายุครบ 18 ปี จะมีสัญลักษณ์ปรากฏขึ้นว่าเป็นเนื้อคู่ของตัวเอง ส่วนของเราเป็นรูปดาวสี่แฉก ปรากฏมา 2 ปีแล้ว แต่จนตอนเนี้ยก็ยังไม่เจอเนื้อคู่เลยเนี่ย
เอาพี่เทป กินแหละ
ฉันนั่งมองแต่เธอรู้สึกว่าฉันนั้นเหมือนได้เจอกับความรัก
เออพี่ ผมขอปรึกษาหน่อยดิ ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าผมแอบชอบใครบางคนว่ะชื่อน้องอิง ผมอยากได้ contact เขาอะ
ไอ้เชี่ย ไม่ใช่กู
แล้วที่ชวนเติมไปไม่ได้ชอบกันเหรอ
พี่คิดจริงจังเหรอ